ไอ้ระบบรักษาความปลอดภัยของชั้นแรกเนี่ยนะจะมีกล้องวงจรปิดทั้งหมดร้อยตัว ส่วนในชั้นที่สองเนี่ยนะจะมีสัญญาณการขโมยเลเซอร์มากกว่าสี่ร้อยจุด ต่อมาชั้นที่สามจะมีระบบตรวจจับมวลสารและความร้อน และชั้นสุดท้ายก็คือที่เก็บของมัน
ไอ้เหี้ยไอ้หมาเหี้ยไอ้หมาเหี้ย
หมาหิมะที่เป็นขวัญใจของประชาชนมากมายในขณะนี้กำลังจะมีงานครบรอบหนึ่งขวบ
แล้วทำไมพ่อไม่สนใจผมมั่งสนใจแต่ไอ้หมาเนี่ย
ก็เพราะมันเป็นหมาหิมะ
ไอ้โดมหมาหิมะเนี่ยมันเสียเงินไปห้าสิบล้านสร้างระบบรักษาความปลอดภัยมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
และนี่คือแผนของมัน
ยิ่งกว่าตู้เซฟในธนาคารนี่
พรุ่งนี้เวลานี้แล้วเรามาขโมยหมากัน
ฮะไอ้ที่พูดมาวางแผนทั้งหมดในพรุ่งนี้อ่ะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยแต่งตัวซะเต็มยศเลยกูเฮ้ยมันหมาไปแล้วอ่ะหมาให้กูไงเนาะไม่เห็นเลยไม่มีกฎหมายอยู่เงี้ย
มึงก็ลากแม่งไปทั้งคนทั้งหมาแหละ
มึงคือเด็กอัจฉริยะที่อยู่ในรูปนี่เหรอที่หน้าล่ะมึงก็ไปเอาหมาออกมาง่ายจัง กวนตีนอย่างนี้ล่ะหน้าป้าถึงไม่เอามึงอะ เดี๋ยวมึงต้องเคลียร์กูแน่แม่งกวนตีนไอ้สัตว์โอ๊ย โอ๊ย
ถ้าแม่งเผลอเมื่อไหร่มึงฆ่าหมาทิ้งซะ
ตอนแรกมึงให้กูขโมยหมาให้เฉย แต่ต้องให้ตัดหัวมาให้ดูไหม
จัดชุดปฏิบัติการพิเศษออกไล่ล่าคนขโมยหมายมามาให้ได้มีคำสั่งให้ จับเป็น แล้วนี่อะไรอ่ะ
การน้ำตาครับ
เฮ้ยขาขาดตายได้ไว้เนี่ย
ขอโทษครับ
อืม ก็ยังชั่วหน่อยขนาดยิงคุณทั้งคันยังรอดเลย
ทำไมไว้ใจผม
ฉันไว้ใจหมาแก
แม่งเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะมันมันเป็นใครวะกูอยากรู้
มึงไม่รู้กูจะรู้ไหมฮะ
ตามข้ามเราจริงนะเว้ย
จะยิงเว้ยมึงกลับรถดีกว่าวะ
กูขับรถไม่เป็นมึงกูขับรถได้ไงวะ
งั้นเดี๋ยวกูดึงเบรกมือนะเว้ยแล้วมึงหักขวาสุดโอเคนะ
เอ้ยเดี๋ยวกันดิ
เอานะเว้ย
เฮ้ย
หนึ่งสองสามไปเว้ย
เอาเฮ้ยทำไมรถมันกลับไปอยู่ที่เดิมวะ จับตายเหรอ
เอาหมาไปคืนเถอะนะ
กูเป็นคนเริ่มเรื่องนี้แล้วไม่ชอบเอง
ไอ้เหี้ย
มาจะเกิดชิงมาเธอ มาจะเกิดชิงมาเธอ มาจะเกิด
ทำไมต้องกูด้วยวะ
มาจะเกิดชิงมาเธอ
มนุษย์โซเซมาพันเตคนหรือเปล่าใช่ครับโอ้เย่มนุษย์โซเซ
ทำไรอ่ะ
หามาครับ
แล้วชี้มาทำไมตรงนี้อ่ะ นอนพอเปล่าเมื่อคืนอ่ะ
มนุษย์โซเซมาพันเตก็เป็นคนทั้งทีก็ทำนี่ก็น้อยเซมนุษย์โซเซมาพันเตคนหรือเปล่าใช่ครับ